สวัสดีครับ ผมตึงกันตนาครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องเพื่อนรักผม คุณไพโรจน์สังวรบุตร ใครจะรู้จัก สี่ห้าสิบ ปีไม่รู้ แต่สามปีหลังนี้สนิทกับผมมาก ผมไปนอนไปกินอยู่บ้านเขา ผมจะรู้เรื่องดีกว่าคนอื่น รู้ดีกว่าลูกสาวเขาลูกสาวเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน ผมเนี่ย เอ๋ไพโรจน์มีอะไรบอกผมหมด แล้วก็มีภรรยากิ๊กนะครับ ไม่ได้จดทะเบียน คุณเอ๋ผู้หญิง ผมจะบอกเลย คุณเอ๋ผู้หญิงเหรออยากได้สมบัติเหรออยากมาแบ่งเหรอ ผมบอกจริงคุณเอามาจะแบ่งสมบัติคิดถูกเหรอ คุณยอมใช้หนี้กับไพโรจน์ไหม ไพโรจน์ทำหนังวัยระวนน่ะกู้เข้ามาสิบกว่าล้านน่ะคุณเอาไหม บ้านน่ะเขาไปจำนองไว้ คุณรับผิดชอบไหม จะมาแบ่งสมบัติอะไรเขาขายสมบัติใช้หนี้ยังไม่พอเลยเอาเป็นหนี้ร่วมกันมาเอามา ผมรู้ว่าเป็นหนี้ใครแล้วเจ้าหนี้เขารู้ผมก็รู้ด้วย สิบกว่าล้านเอามาทำไวโรบนเอารับผิดชอบด้วยกันไหมแล้วไอ้ไอ้ไอ้กระซิบรักหนังเรื่องสุดท้ายเอาไหม มาดิมาเป็นหนี้ด้วยกันไหม ขายบ้านเนี่ยขายสมบัติไพโรจน์ยังไม่พอใช้หนี้จะมาแบ่งสมบัติไพโรจน์ บอกเอ๋ผู้หญิงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปแถลงศาลผมแถลงสื่อมวลชนแล้วจะเป็นเรื่อง เรื่องจริงเยอะกว่านั้นอีกมีเยอะเอ๋เล่าผมฟังหมดคุณไปทำอะไรไว้ แค่นี้ก่อนครับ